อยากเป็น father ต้องกินเฟอร์ต้านะครับ พิเศษสุดๆ ถือฤกษ์ถือชัยเอาเคล็ดนะครับ กล้วยไข่ ยอด สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรสมูทตี้สำหรับพ่อบ้านขยันปั๊มลูก เอาละครับ คุณพ่อบ้านครับ เราจะมาบอกสูตรสมูทตี้นี้เนี่ยมีแต่ของดีๆมาผสมด้วยกัน ให้คุณพ่อบ้านดื่มกันง่าย ๆ เลย เริ่มกันที่น้ำเปล่ากันเลยนะครับ น้ำเปล่าดีต่อสุขภาพ ใส่น้ำเปล่าเข้าไป และขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเฟอร์ต้า อยากเป็น father ต้องกินเฟอร์ต้านะครับ เวย์โปรตีนผสมอะไรมั่งครับ ถั่งเช่าโอ้โห หอยนางรม เห็ดหลินจือ นะครับมะเขือเทศสารสกัดทั้งหมดนี่คือสารสกัดสำหรับคนรักการปั๊มลูกโดยเฉพาะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าอยู่ในช่วงปั๊มลูกเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ให้รับประทานเลยวันละสองถึงสามซองก็ยังไหวนะครับ นี่เลยนะครับรสดาร์กช็อกโกแลตซึ่งบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยนะฮะปั่นเช้าปั๊มเย็นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวพี่เจมส์เองแล้วเนี่ยจะกินมื้อละ หนึ่งถึงสอง ซองโดยประมาณนะครับ ใส่เฟอร์ต้าเข้าไป และที่ขาดไม่ได้อีกตัวนะครับนั่นก็คือกล้วยครับ ปกติเราใช้กล้วยหอมใช่ไหมครับ แต่วันนี้พิเศษสุดๆ ถือฤกษ์ถือชัยเอาเคล็ดนะครับ กล้วยไข่ กล้วยไข่นะฮะ นี่ใส่ไปเลยครับสักสี่ลูก นี่เลยนะครับ เอาละหลังจากที่เราใส่กล้วยไปแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลย เมล็ดฟักทองนะมีซิงค์สูงนะครับ แล้วเป็นซิงค์จากธรรมชาตินะ ปกติพี่เจมส์จะกินวันละหนึ่งกำมืออยู่แล้วนะครับ บางทีตื่นเช้ามานี่ล็อก นะฮะนึกฮะนึกว่าตัวเองเป็นไอ้
อะไรอะ เป็นไก่เป็นนก
นกมาคอ
ดูเนื้อมัน
นี่
เกรดออร์แกนิกนะคะ
นี่วิธีการอบต้องเป็นวิธีการอบที่ผ่านกระบวนการผ่านการคัดสรรมาแล้วนะฮะ เอาละเสร็จแล้วเราก็ใส่นมสักนิดหนึ่งเราใช้นมอัลมอนด์นะ เอาละเวลาปั่นแล้วนะครับ ปั่นเช้าปั๊มเย็น ปั่นเช้าปั๊มค่ำหรือปั่นตอนเช้าบางทีก็ปั๊มทั้งวันก็มีนะฮะอ่า เอาละเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นสักนิดนึงนะฮะ กลิ่นดาร์กช็อกโกแลตผสมกับกลิ่นกล้วยไข่และนมอัลมอนด์และกลิ่นเมล็ดฟักทองนะครับ มันรวมมาแล้วเนี่ยมันหอมกลมกล่อมน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง ว้าว โอ้ เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ ยอด นี่มื้อเย็นนะฮะสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็กินได้ คนที่ชอบปั๊มลูกก็กินได้นะครับ กินแทนอาหารได้เลยนะมื้อเย็นๆเนี่ยผู้ชายอย่าขาดนะครับโปรตีน